เอิมคุณชื่อลอน่าใช่ไหม ใช่ ฉันสามารถทำให้คุณได้บ้างนะ ฉันได้ยินเรื่องเคอร์โบโรที่หายไปแล้วนะ และคุณก็ทำดีมากเลย ขอบคุณ แล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอ อืม มันก็ไม่สำคัญหรอกนะ ดูนี่สิ ฮะ นี่เนี่ยไม่แค่มัดจำนะ พวกค้าทาสน่ะ พวกเขาน่ะ ปฏิบัติต่อผู้ลี้ภัยเหมือนเป็นสินค้า โลกภัณฑ์หลังเกิดภัยพิบัติเราได้ต่อสู้กับผู้ค้ามนุษย์เหล่านั้นมานานมากแล้วนะ เพื่อนของฉันน่ะถูกลักพาตัวโดยผู้ค้ามนุษย์ที่ชั่วร้าย จดหมายที่มันส่งมาให้เราตอนนี้น่ะ เป็นกับดักร้านสัตว์เลี้ยงของคุณน่ะอยู่ในมือของเรานะ ถ้าอยากให้เธอรอดแล้วก็ มาทางตะวันตกมาหาฉันคืนนี้ ที่โกดัง13ไม่ต้องพูดแล้ว มาคนเดียวนะ <laughs> ถึงไอ้ตัวโตนั่น ฉันต้องการ ลูกมือที่เชี่ยวชาญในการลอบเร้นและสอดแนมน่ะ คุณสามารถทำมาได้หรือเปล่านะ คุณไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของผู้ค้ามนุษย์เหล่านี้หรือเปล่า ฉัน ดี ฉันเอา พวกค้ามนุษย์น่ะใช่ไหม ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ ขอบคุณ เอาละเจอกันที่โกดังนะกระรอกน้อย มาอีกแล้วโจรอีกแล้วนะครับ มาซ่อนไว้ โอเค หนีไม่พ้นอีกนะ มา รีบหนีก่อนนะครับ ฮะ คุณใส่อาวุธที่น่ากลัวมากเลย เอิม มา ไม่มีหรอกนะ ค้นหา โอเคปะ ตกลงอาจจะไปช่วยเหลือผู้ของคุณเองนะ เดี๋ยวก่อนนะนี่คือกับดัก ฮะ มีอะไรผิดปกติอย่างนั้นเหรอ นี่มันคือกับดักแย่แล้วล่ะ อ่ะ ใช้ประตูหลักสิ ประตูหลักนะครับกับดัก เกิดอะไรขึ้นเหรอ มันมีกับดักอยู่ข้างหน้าน่ะ และคุณมั่นใจได้ไงว่ามีอีกมากมายอยู่ข้างหลัง ดี ไม่ต้องกังวลนะ มันเป็นปัญหาเล็กสำหรับฉันมากๆเลยน่ะจัดการมันได้ ฉันไม่ถึง ได้โปรดชี้ทางปลอดภัย แล้วฉันน่ะจะตามไปนะ นะครับ ต้องปาหินนะครับ ปาก ระหว่างเขาเดินไปปิดประตูก่อนแล้วก็ เติมพลังก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ปาหินไป ป้าบ นะครับ เฮ้ยเรามีตะเกียงไหมเนี่ยอย่าบอกนะเราไม่ได้ใส่ตะเกียงนะ เวละไม่ได้เอาตะเกียงมานะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่เรามีสเกลเวล5แล้วก็ปลอดภัยแล้วนะครับ นี่นะผมมันเป็นกับดัก ที่เยอะนะ ให้ดูนะคุณ ตูมนะครับ คุณพูดถูกมันใช้ได้ไหมไอตัวใหญ่คนนั้นน่ะแข็งแกร่งมากๆเลย มาต้องมีประโยชน์อย่างแน่นอนด้วยกลอุบายสกปรกมากมาย ทำไมเขาถึงไม่ตายทีล่ะ ใช่แล้ว ยังไงก็ตามทำไมคุณถึงห้ามแตะนางนั่นล่ะเธอน่ะมีหน้าอกที่ใหญ่นะ แต่นายน่ะ ระวังโดนกัดล่ะ เงียบ คนเยอะมากเลย แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครสังเกตเห็นฉันนะ ไม่มีปัญหาหรอกนะ โอเค แล้วก็ขยับไปนะผมอัดคลิปเป็นรอบที่2นะผม ที่ผมรู้สึกเจ็บคอมาก คุณเคยคิดบ้างไหม ว่าคนที่ฆ่าพวกเราน่ะจะต้องเอ่ยแบบนี้ <laughs> น้ำลายคนนั้นคืออินคาแลนเหมือนกันนะอาจากอินคาแลนน่ะพวกเขาน่ะไม่ควรที่รับการปฏิบัติเหมือนทาสนะ ตอนนี้แกน่ะบอกฉันเกี่ยวกับประเทศของแกได้แล้วนะเกาะนูน่ะมันเป็นสถานที่แบบไหนเหรอนอกจากนี้แม้ว่าเราจะหยุดก็คงจะมีคนรับช่วงต่อแล้วนะ ฮะ ชูอย่าส่งเสียงดังนะ ฉันน่ะมาช่วยคุณแล้วนะ เรียกพี่มาสิพี่ของฉันน่ะมาหรือเปล่าเขาอยู่ที่ไหนล่ะ หัวหน้าดีออนเหรอ โอ้มิสเตอร์แกเมาส์เขาน่ะอยู่หลังฉันเอง น้องสาวขอโทษทีนะที่มาช้าไปหน่อย น้องสาวเหรอ ฮะคุณเป็นชนชั้นสูงงั้นเหรอเงียบหน่อยใจเย็นตอนนี้น่ะไม่ใช่เวลาสำหรับเรื่องสาระแบบนี้นะ น้องสาวคุณ ฉันสบายดี ขอบคุณนะพระเจ้า ดีนะ แต่ว่าฉันขอโทษที่รบกวนคุณนะ ตอนนี้พวกเราควรทำไงกันดีล่ะ หา คุณไม่ใช่นักรบเหรอ นั่นน่ะ คือสิ่งที่ฉันต้องการถามคุณนะ และได้โปรด อย่าให้คำให้เกียรติใดนะ เพราะว่าฉันไม่ชอบน่ะ ถ้ามีไอเดียน่ะ ก็ออกไปฆ่าพวกเขากันเถอะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า นั่นมันใครน่ะ ไม่นะ หวานเจี๊ยบ โอเค เราเคลียร์ monster หมดแล้วนะผมเคลียร์พวกคนเถื่อนหมดแล้วนะครับ ออกดีกว่า เธอ อ่า ฉันขอแนะนำตัวก่อนนะ ฉันชื่อว่า เตซิลีน่าไอโม ฉันลอน่า บอดองค่ะ อืม เธอคือแม่บ้านกระรอกใช่ไหม ตั้งใจฟังนะ ฉันไม่เคยคิดว่า ฉันน่ะจะรับความช่วยเหลือจากเธอมาก่อน สุภาพหน่อย แต่รู้ไว้นะ ฉันเห็นอะไรอีกมากมายระหว่างทางน่ะ ทั้งการลักพาตัว การเผา การฆ่า ผู้เฒ่าน่ะ มักจะพูดแบบนั้นเสมอนะ เป็นหน้าที่ของคุณนางน่ะ ที่ต้องปกป้องราษฎรของตน ถ้าดูตอนนี้น่ะ มันตลกใช่ไหมล่ะ แต่นั่นน่ะคือที่ถูกต้องนะ ฉันถูกเลี้ยงดูมาน่ะ ฉันถูกช่วยเหลือโดยคนที่ควรจะปกป้องน่ะ เข้าใจใช่ไหม ฉันรู้สึกยังไงน่ะ เออ คงจะเข้าใจมั้งคะ ระหว่างทางที่หลบหนีน่ะ ฉันก็รับได้โดยความช่วยเหลือจากทุกคนนะ อะไรก็ตาม นี่คือสิ่งที่คุณสมควรได้รับนะ รอหน้า เหรียญทองเหรอ ใช่ เหรียญทอง ไม่เป็นไรนะ แต่ฉันเป็นหนี้ชีวิตของคุณน่ะ หากคุณต้องการความช่วยเหลือใดๆน่ะ โปรดมาหาฉันเลย ขอบคุณนะ โอเค เป็นอันจบภารกิจนะครับ